เศรษฐา ฉุนสื่อดึง ทักษิณ นั่งที่ปรึกษาไล่ไปแกะเทปฟังลั่นไม่ได้บอกจะตั้งแค่ปรึกษาเหมือนข้าราชการผู้ใหญ่ วันที่ 24 กันยายน 66 ที่ห้องรับรองพิเศษ VIP ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรมว.คลังให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนกรณีที่มีการตีความการให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศในการตั้งนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาว่าทุกท่านต้องแกะเทปดูไม่ได้บอกว่าตนไม่ได้บอกว่าจะตั้งใช่ไหมตนบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรถ้าจะปรึกษาก็ปรึกษาได้เหมือนกับตนปรึกษากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อาจจะเกษียณไปแล้วหรืออดีตนายกรัฐมนตรีตนเองได้ไปกราบนายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกมาแล้วผมเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกและเพิ่งเข้าสู่วงการการเมืองใครมีความรู้ความสามารถที่ดีผมก็พร้อมที่จะปรึกษาก็พูดแค่นั้นก็แค่นั้น ผมก็พูดแค่นั้น แค่นั้นใช่ไหมใช่ไหมบลูมเบิร์กก็แปลแค่นั้นใช่ไหมอย่าตีความไปกว้างกว่านั้นเลย เพราะเรื่องนี้จะก่อให้เกิดประเด็นโดยไม่ใช่เหตุนายเศรษฐา กล่าว เมื่อถามว่ามีการตีความกันไปแบบนั้นนายกกล่าวอย่างอารมณ์ที่ฉุนเฉียวว่าคุณตีความคุณอย่าตีความสิครับคุณฟังที่ผมพูดสิครับเรื่องอื่นมีอะไรไหมครับก่อนที่นายเศรษฐาจะเดินทางกลับทันที